สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำกับข้าวกินครับ หลังจากเลิกงาน เข้ากะ
โอ้หลายเอ๊ะประเภทกันบ่
โดยไอ้หนุ่มโรงงาน
เป็นเบิ้ลบ่ใช่กัน ฮะ เผ็ดหมดว่า
ไปเบิดรถ
ฮะ
เบิดรถ
กินได้
กินได้
โอ้
ต้องเผ็ดๆครับ โอ้ย นี่ผัดกะเพราหมู แล้วก็ส้มตำครับ
เอาปลาหมูนะฮะ
ข้าวป่าหมู โดยเชฟ จะเด็ด แห่งเมืองด่านซ้าย สายล่องหมัน น้ำล้างครก อือหือ พัดใจเย็น เชฟสั่งตรงมาจาก เมืองเลย
ใส่น้ำมันเจียวหมูนะมัน
น้ำมันธรรมชาติเนาะ
อืม ธรรมชาติโอ้โหน้ำมันหมู
อืม
น้ำมันเจียวหมู
วันนี้อยู่กับครัวหลังห้อง Dawut on tour ครับ ใส่หมูลงไป ผัดเครื่องหอมๆ เฮ้ย โหของแท้ รสดีเป็นก้อนแล้ว โอ้ย ก็ยังชัวร์ครับพนักงานเอ้ห้องเช่าแถวนี้เขาไปทำงานกันหมดแล้ว
แต่ไล่เสียหลายนะวันนี้
อืม บางคนเข้ากะมาเขาก็ปิดห้องนอนแล้วครับ ไม่ได้กินกับข้าว
ของนี่ครับแต่เยอะ ตาลครับ นี่จบนะน้ำตาล
ครัวคนไกลบ้านครับห่างบ้านมาประมาณห้าหกร้อยกิโล
ใส่เยอะ
เนื้ออยู่ชลบุรี
มันจะเค็มครับโอเค พอเรียบร้อยสุก
ปีหนึ่งก็กลับบ้านแค่ครั้งเดียวสองครั้ง เต็มที่ เหมือนเราไปทำงานอยู่อิสราเอลอ่ะ คนไปทำงานอยู่ต่างประเทศยังกลับบ้านเยอะกว่าเราอีกนะ
โอ้ผักเงิน
โห ดูครับ โอ้ยสีจัดจ้าน
เอา กะเพราปลาฮะปลาหมู ไม่ใช่หมูปลานะเนี่ย
<laughs> หมูตลาดครับ ตลาดใหม่เมืองชลบุรี
เอา
เอาหอมแดง กะเพราวันนี้ไม่สดเท่าไหร่ครับ
กะเพรา
ใส่แม่ค้าเขาเอามาดองไว้หลายวันแล้ว
ถูกนะ ถูกแล้ว
โอ้วิวข้างล่างเป็นถังขยะวะ
โอ้แหน ยกมาเก็บบ้านนะ เอาปลาเมือง
บ้านบ้านครัวบ้านบ้านครับนี่ข้างหลังห้องก็เป็นป่ากล้วย
เอ๊ะเรียบร้อยสุกแล้วฮะกินได้
เชฟโดยไอ้หนุ่มโรงงาน เอ็น เอส เค Dawut on tour ก็
นี่ฮะสุกครับเรียบร้อย
พรีเมียมเอ้าสุกไว้ฮะ
โอ้สุกแล้ว
โอ
โอ้
้ สุกแล้วครับ
ฮะ โอ้
ชิมก่อนดิ ไม่ต้องชิม
กินกินเลย
อืม
นะ สัญญาณชิม สุกมั้ย
อืม
สุกแล้ว สุกได้เขาพัดเดียวแล้วเขาหมู อ๋อ
อือจัดจ้านเผ็ด
แซ่บป่ะ
สะใจ
เอาอ๋อเรียบร้อย
ครับ
นี่ จาน จานหน่อย
อืมเดี๋ยวแต่
จานฮะเรียบร้อย
ฝากกด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้หน่อยนะครับ
นะ ไปกัน
ท่านผู้ชม
อ่ะดูให้
จะได้ ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูบ่อยๆติดตามช่องแล้วก็
เรียบร้อยฮะ
กด ซับสไครบ์ ให้ไอ้หนุ่มโรงงานหน่อยนะครับ
เรียบร้อย
นี่เมนูต่อไปก็
<laughs> ส้มตำนะส้มตำ
ส้มตำครับ
ร้อยครับ
ส้มตำ จะเด็ดจะตำหรือให้ซอยอตำ
โอ้เสียงต่ำนี่โอ้
บ่มีพริกสดเลย
นะ
มีแต่พริกแห้ง
พริกแห้งแล้ว
อืม ยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
นะ
เอายกเบียร์ให้ดูหน่อย
โอ้โหยงเยอะคือว่า
อีกสองนาทีอีกนาทีครึ่งเนี่ย
ฮะ
คือคือเพื่อนอ่ะ
ต่ำนี่ต่ำเคียงเอาเคียงนี่ส้มตำต่อนี่ ต่ำส้มตำนี่เนาะ นะ
นะครับธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ครัวหลังห้อง
แก้มให้กับแก้ม
ต้องถ่ายให้จบอีก หนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีครับเมนูกับแก้มเรานี่ครับนี่ อ้าวจะเด็ดเดี๋ยวไปเอาถ้วยชามมาให้
อืม อืม เอ๊ะมีลาบด้วยนะประจานมัน
หืม
จานเลย
จานนึง
อืม กามาก็หา
จาน
หาอะไรกินนะฮะ ทำด้วยซื้อมาด้วย มาซุมหมูให้มาซุมหมู
ตักอันนี้ให้หน่อยเอา
เอ้า ถูกต้องกันเลยเนี่ย
แล้วมึงอ๋อมีสองอันบ่ ต้องเอาถ้วยอีกอันหนึ่งให้
ปลาซุ่ม หรือห้องแดง
ฮะ
ห้องแดง
มี น้ำแดง
โอ้ เหนียว
อืม ตักอันนี้ให้หน่อย
แกงไล่ถึงมาแบ่งเข้าไปกิน แกงนั่นใช่หมูป่ะ
แกงไส้หมู
โอ้ใส่แบบนี้ตัวก็ลูกเหมือนก็แกง
แกงคั่ว ใส่ไอ้น้ำเต้า ใส่ผักชีฝรั่งเอ้ยผักชีลาว นี่กับข้าวครับตอนเช้าเช้า โอเคครับกินข้าวก่อนนะครับผม เอาฝาก
คลิปคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ฮะ
ฝากกด ซับสไครบ์ ให้หน่อย โอเคครับสวัสดี